คนทำกินสวัสดีครับผมก็กลับมาเจอกับผมอีกคลิปวิดีโอนึงนะครับสำหรับคลิปนี้นะฮะผมมีเมนูมอคค่าเย็นนะครับก็จะเป็นเมนูอีกเมนูนึงนะฮะที่ได้รับความนิยมประจำร้านนะครับเพื่อนๆมอคค่าเย็นก็จะเป็นกาแฟผสมกับช็อกโกแลตหรือว่าโกโก้หรือว่าโอวัลตินก็ได้นะครับแล้วแต่ใครจะใช้แบบไหนนะครับสำหรับมอคค่าเย็นในคลิปนี้นะครับผมจะสกัดตัวช็อตกาแฟหรือว่าน้ำกาแฟดำเรานะครับจากเครื่องสกัดกาแฟแบบ manual ก็คือเจ้าตัว robot นะครับ โดยที่ผมจะใช้ผงกาแฟอยู่ที่ ยี่สิบ กรัมนะฮะสำหรับตัว robot จะใช้ผงกาแฟ ยี่สิบ กรัมนะฮะจะมากกว่าตัวเครื่องชงในร้านผม ซึ่งใช้ประมาณ สิบแปด กรัมนะครับเพื่อนๆ เมื่อเราได้ผงกาแฟที่เราได้ ยี่สิบ กรัมแล้วนะฮะก็จะมา เกลี่ย ผงกาแฟให้แตกตัวนิดนึงแล้วก็ใช้ตัว tamper ที่เป็นตัวปรับหน้ากาแฟนี่นะครับ ปรับหน้ากาแฟให้เรียบแล้วก็ใช้ tamper กดไปอีกทีหนึ่งนะครับผม ในส่วนของตัวช่วยที่จะช่วยกระจายน้ำร้อนนะครับให้สม่ำเสมอก็จะมีตัวแผ่นกระดาษกรองนะครับหนึ่งชั้นแล้วก็ตามด้วยแผ่นกระจายน้ำนะครับที่แถมมากับตัว robot นะครับเพื่อนๆครับ เติมน้ำร้อนลงไปอยู่ที่ แปดสิบมิลลิลิตร นะฮะ สกัดน้ำกาแฟหรือว่ากดกาแฟมาอยู่ที่ หกสิบ นะครับเพื่อนๆครับ นี่นะครับเราจะได้ช็อตกาแฟสวยๆตัวนี้เป็น double shot นะครับเพื่อนๆ หกสิบมิลลิลิตร ที่จะเอาไปทำเมนูมอคค่าเย็นในวันนี้นะครับผม ส่วนวิธีการชงก็จะต้องอาศัยแก้วชงหน่อยนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้เป็นแก้วตวงนะครับ ไม่สามารถที่จะใช้ส่วนผสมได้หมดนะครับ วิธีการชงก็คือผมมีผงช็อกโกแลตตัวนี้เป็นผงช็อกโกแลต three in one หรือว่าผงช็อกโกแลตพร้อมชงดื่มนะครับของบอนช็อกโกนะครับ ผมใช้ตัวผงช็อกโกแลตอยู่ที่สองช้อนชานะครับผม ก่อนที่เราจะปรุงหรือว่าเติมเครื่องปรุงตัวอื่นลงไปนะครับ ยังไงก็ต้องละลายผงช็อกโกแลตให้ละลายกับตัวน้ำกาแฟที่กำลังร้อนอยู่นะครับเพื่อนอันนี้สำคัญเลยนะครับ ก่อนที่เราจะปรุงนะครับ ก่อนที่จะเติมนมลงไปนะครับ ส่วนผสมต่อไปก็จะเป็นนมข้นจืดนะครับเพื่อนๆผมใช้ สามสิบมิลลิลิตร นะฮะ แล้วก็จะมีในส่วนของนมสดพาสเจอไรส์นะครับ ผมใช้ ยี่สิบมิลลิลิตร ครับผม ชงนมให้เข้ากับตัวน้ำกาแฟแล้วก็ช็อกโกแลตก่อนนะครับ ข้นหวานนะฮะ ผมใช้อยู่ ยี่สิบ เพราะวันนี้ความหวานที่ได้ก็จะมีผงช็อกโกแลตแล้วก็นมข้นหวานนะครับ แล้วก็จะยังมีในส่วนของตัวนี้เลยครับ ก็จะเป็นไซรัปช็อกโกแลตนะครับ วันนี้ผมใช้เป็นตัวไซรัป white chocolate นะครับ อยู่ที่ประมาณ หนึ่ง ช้อนชงนะครับเพื่อนๆ ตัวนี้จะช่วยทำให้ตัวกลิ่นช็อกโกแลตเนี่ยหอมขึ้นจมูกมากขึ้นนะครับ วันนี้ผมใช้แก้วเสิร์ฟขนาด สิบหก ออนซ์นะครับ ผมอาจจะแต่งตกแต่งด้วยซอสท็อปปิ้งนะครับ ที่ด้านข้างแก้วสักนิดนึงนะฮะ เพื่อให้เกิดลวดลายที่สวยงามนะครับ ในตอนที่เราเทน้ำมอคค่าลงไปนะครับเพื่อนๆครับ ก็ใส่น้ำแข็งประมาณนี้นะครับ ไม่ต้องพูนแก้วนะครับเพื่อนๆ แล้วก็เทน้ำมอคค่าที่เราชงเสร็จเมื่อสักครู่นี้นะครับ ลงไปก็จะมีช่องว่างด้านบนนะครับ เพื่อที่จะใช้ในการท็อปปิ้งฟองนมลงไป เพราะวันนี้เราจะแต่งลวดลายนิดนึงนะครับ แล้วก็ฟองนมที่เราตีเนี่ยก็จะเป็นฟองนมที่ค่อนข้างที่จะหนาแล้วก็ขึ้นโฟมนะฮะ เพราะว่าเราจะต้องใช้ตัวซอสแต่งหน้านะครับ top ไปด้านบนแล้วก็วาดลายฟองนมนะครับผม ส่วนซอสแต่งหน้าวันนี้ผมก็จะใช้เป็นซอสท็อปปิ้งธรรมดานะครับเพื่อนๆครับ อาจจะไม่ได้ใช้เป็นซอสที่สำหรับในการวาดลายฟองนมโดยตรงนะครับ เป็นซอสท็อปปิ้งธรรมดานะครับ ก็จะเป็นลาย basic เลยนะครับ อันนี้คือตามใจชอบ แต่ส่วนสำคัญเลยก็คือในส่วนของฟองนมนะครับ เราจะต้องตีขึ้นโฟมหนานะครับ เพื่อที่จะให้ตัวซอสเนี่ยไม่จมฟองโอเค ก็เสร็จเรียบร้อยสำหรับเมนูมอคค่าเย็นนะครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามที่ช่องคนทำกินด้วยนะครับผม ลองทำลองชิมดูนะครับ รสชาติเป็นยังไงก็รบกวนคอมเมนต์บอกกันด้วยแล้วกันนะครับผม เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ คลิปนี้ลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ